ถ้าพูดถึงโปเกมอนที่เพื่อนๆชื่นชอบเลยเนี่ย เพื่อนๆบางคนอาจจะนึกถึงปิกาจู หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะนึกถึงโปเกมอนเทพอย่างมิวทูหรือเรควาซ่า แต่มันก็มีกลุ่มคนส่วนหนึ่งครับที่นึกถึงโปเกมอนไฟบินอย่างลิซาด้อนที่รูปร่างเหมือนมังกรไม่ว่าจะรูปร่างหรือขนาด การพ่นไฟหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแค่กิ้งก่าเท่านั้นเอง ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับลิซาด้อนไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักร่างแต่ละร่าง ผู้ใช้ลิซาด้อนแต่ละคน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมคิดได้ครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ก่อนที่จะกลายเป็นลิซาด้อนเนี่ย อย่างนี้เพื่อนๆรู้ๆกันว่ามันจะต้องทำการพัฒนาร่างถึง สอง ครั้งก่อนครับ ถึงจะได้กลายเป็นลิซาด้อนสมใจอยาก ก่อนที่จะกลายเป็นลิซาด้อนขวัญใจแฟนๆทุกคนเนี่ย เรามาดูที่ร่างแรกกันดีกว่าครับ ร่างแรกโปเกมอน starter ธาตุไฟ gen ที่หนึ่งฮิโตคังเงะครับโปเกมอนกิ้งก่าไฟก่อนที่จะพัฒนาร่างอีกครั้งในเลเวล สิบหก ครับ กลายเป็นลิซาโดะแล้วค่อยกลายมาเป็นลิซาด้อนตอนเลเวล สามสิบหก ฮะ หลังจากที่กลายเป็นลิซาด้อนแล้วล่ะครับ ในตอนแรกหลายๆคนเข้าใจผิดครับผมว่าลิซาด้อนเนี่ยเป็นโปเกมอนธาตุมังกรไฟ ด้วยความเท่ด้วยความดูทรงพลังของมันฮะ แต่ไปในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทราบกันแล้วครับว่า get ดีแล้วครับว่าในตอนนี้เนี่ยลิซาด้อนไม่มีธาตุมังกรแต่อย่างใด มีเป็นโปเกมอนธาตุไฟผสมกับธาตุบิน โดยผู้ใช้ของลิซาด้อนเนี่ยจะมีหลายๆคนมากครับ ให้ผมยกตัวอย่างเลยก็เช่นซาโตชิครับ โดยใช้ลิซาด้อนใน gen ที่ หนึ่ง ส่วนคนต่อมาครับจะเป็นชาร่าครับผู้ครอบครองลิซาด้อนที่มีริบบิ้นโบติดอยู่ที่หัวนั่นเองฮะ ส่วนคนต่อมาเนี่ยเป็นทีม เอ ซี ที ครับหรือที่ย่อมาจากโปเกมอนสามตัวอย่างอาราคาแซมลิซาด้อน แล้วก็บังกิลาครับผม ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักทีมนี้ครับ ไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมจะมาทำเป็นคลิปแยกละกัน ส่วนคนต่อมาเนี่ยจะเป็นเอ่อทีเวอร์ครับผม ส่วนทีเวอร์เนี่ยจะเป็นผู้ครอบครองลิซาด้อนที่ใช้เป็น Mega เอ่อร่างวายนั่นเอง ส่วนเคียวี่เนี่ยจะเป็นคนที่ขี่ลิซาด้อนในภาค Sun and Moon แบบดุดันไม่เกรงใจใครคู่กับบาคุกาเมสนั่นเอง แล้วก็ปิดท้ายกับเออเทรนเนอร์สองตัวที่ใช้ลิซาด้อนก็คืออารันกับแดนดี้นั่นเอง ส่วนต่อมาเนี่ยเรามาดูกันที่ shiny ลิซาด้อนกันดีกว่าครับ โดยจากตัวปกติของลิซาด้อนเนี่ยจะกลายเป็นตัวสีส้มครับ และถ้าหลังจากกลายเป็นร่าง shiny แล้วเนี่ย บอกเลยครับว่าจะกลายเป็นสีดำฮะ ซึ่งบอกเลยครับว่าเฟี้ยวขึ้นมาแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์มากันต่อที่ลิซาด้อน X ครับ ในร่างนี้เนี่ยลิซาด้อนจะกลายเป็นธาตุมังกรสมใจอยากครับ โดยจะกลายเป็นมังกรผสมกับไฟ โดยตัวของลิซาด้อน X เนี่ยจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูบวมขึ้นนิดหน่อยครับ แล้วก็ตัวเนี่ยจะกลายเป็นสีดำ ลายที่ท้องเนี่ยจะกลายเป็นสีฟ้าครับ เพิงที่หางและบริเวณหน้าเนี่ยก็กลายเป็นสีฟ้าด้วยเช่นกัน แววตาของมันเนี่ยจะดูน่ากลัวขึ้นมาอีกนิดหน่อยครับ ส่วนร่าง shiny เนี่ยตัวของมันเนี่ยจะค่อนข้างพูดตรงๆเลยคือ บัดซบมานิดหน่อยครับ โดยตัวเนี่ยกลายเป็นสีเขียวๆอ่อนๆนิดหน่อยฮะ โดยจากที่เขียนไว้เนี่ยลิซาด้อน X เนี่ยมักจะบินอยู่บนฟ้า คอยมองหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง สามารถพ่นไฟที่ร้อนและสามารถละลายได้ทุกอย่าง แต่จะไม่ลงมือกับผู้ที่อ่อนแอกว่าตน ซึ่งบอกเลยครับทำไมมันหล่องี้วะ โดยผู้ที่ครอบครองลิซาด้อน X ในตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นแค่คนเดียวอย่างอารันครับที่ได้โชว์ฟอร์มกับลิซาด้อน X อย่างโดดเด่นโดยสามารถเอาชนะเก็กโคงะของซาโตชิมาได้แต่น่าเสียดายครับก่อนจะสุดโดนหยุดมาก่อนครับแดนดี้สกัดขาหน้าหงายล้มซะก่อนล่ะฮะและที่แน่ๆครับมีลิซาด้อน X ก็ต้องมีลิซาด้อน Y ครับมาถึงร่างของลิซาด้อน Y กันบ้างในร่างนี้เนี่ยลิซาด้อนจะกลายเป็นโปเกมอนธาตุไฟบินเหมือนเดิมฮะโดยลำตัวเนี่ยก็คงเป็นสีส้มอยู่แต่รูปร่างเปลี่ยนไปนิดหน่อยแต่ก็เห็นได้ชัดโดยลำตัวมันเนี่ยจะดูค่อนข้างเรียวในระดับหนึ่งครับแต่ถ้าลองไปดูน้ำหนักแล้วเนี่ยน้ำหนักของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อยโลแต่ลิซาด้อน X เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าโลครับต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับก็คือเท่ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดครับและจากที่ไปหาข้อมูลมามันก็เขียนเหมือนกันเลยครับว่าลิซาด้อน Y เนี่ยเป็นมักบินอยู่บนท้องฟ้าเสมอและคอยหาคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งฮะสามารถพ่นไฟที่ร้อนและสามารถละลายทุกอย่างแต่จะไม่ลงมือกับผู้ที่อ่อนแอซึ่งก็เหมือนลิซาด้อน X เหมือนกันเลยครับหล่อเท่จังเลยอ่ะซึ่งถ้าเราจับเจ้าลิซาด้อนมาเป็นร่าง shiny ครับแล้วก็ทำการวิวัฒนาการร่างเป็นลิซาด้อน Y ในร่าง shiny เนี่ยลิซาด้อน Y จะเป็นตัวสีม่วงๆอ่อนๆนิดหน่อยครับแล้วก็มีออกเทาๆนิดๆซึ่งสีนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเท่ไปอีกแบบครับซึ่งต่างจากลิซาด้อน X ที่เป็นตัวสีเขียวเหมือนกันโดยผู้ใช้ลิซาด้อน Y ตอนนี้เนี่ยมีแค่คนเดียวเหมือนอลันเลยครับก็คือทีเวอร์ครับโดยเราจะเห็นฉากสู้กันอันดูเดือดระหว่างลิซาด้อน X กับลิซาด้อน Y สู้กันในภาค เอ็กซ์ วาย ครับตอนนั้นเนี่ยอลันสู้กับทีเวอร์โดยชัยชนะครั้งนั้นเนี่ยก็ตกเป็นของอลันไปซึ่งก็เป็นน่าเสียดายครับที่เออลิซาด้อน Y เนี่ยแพ้เหลี่ยมให้แก่ลิซาด้อน X นั่นเองแต่ถ้าพูดถึงในเกมครับลิซาด้อน X กับลิซาด้อน Y เนี่ยผมต้องบอกเลยครับว่า stat ของลิซาด้อน Y เนี่ยจะดีกว่าลิซาด้อน X ฮะซึ่งเราจะสังเกตได้จากหลายๆเกมครับอย่างโปเกมอนต่างๆเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยครับว่า stat ของลิซาด้อน Y เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสิบเก้า แล้วก็ stat ของลิซาด้อน X เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ครับส่วนในด้านของโปเกมอนโกเนี่ย stat ของเจ้าลิเออลิซาด้อน Y เนี่ยจะเต็มอยู่ที่ ห้าพันสามสิบเจ็ด ส่วน stat ของเจ้าลิซาด้อน X เนี่ยจะอยู่เพียงแค่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเราจะสังเกตได้เลยครับว่าแตกต่างกันมากของมากๆเลยล่ะฮะแต่ถึงแม้ผมจะบอกมาขนาดนี้แล้วครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันครับว่าบทพระรองเนี่ยก็ตกเป็นของอารันของเราอยู่ดีครับจึงทำให้อารันของลิซาด้อน X เนี่ยสามารถชัยชนะทีเวอร์ไปได้มาถึงลิซาด้อนร่างสุดท้ายครับอย่างลิซาด้อนเคียวไดแม็กครับหรือเรียกสั้นๆว่าตัวคุมกำเนิดนั่นเองที่ได้ชื่อว่าตัวคุมกำเนิดเนี่ยเพราะได้ทำการคุมกำเนิดอารันมาแล้วครับถึงแม้ว่าอารันเนี่ยจะจะสามารถชนะทีเวอร์ที่เป็นลิซาด้อน Y ไปได้ครับแต่ก็มาแพ้กับลิซาด้อนที่เป็นเคียวไดแม็กครับโดยคิลิซาด้อนเคียวไดแม็กเนี่ยเป็นโปเกมอนไฟบินที่พอเปิดไดนาแม็กแล้วเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เมตรครับพร้อมกับหน้าตาที่ดุดันหล่อเท่ไม่เกรงใจใครเมื่อพลังเปลวไฟหมุนวนในร่างกายของมันเนี่ยรุนแรงขึ้นเนี่ยจะทำให้เพลิงเนี่ยปะทุออกมาจากทางหางปากและเข่าของมันฮะดูเหมือนว่าตอนที่ลิซาด้อนเนี่ยคำรามจะทำให้เปลวเพลิงเนี่ยมีความร้อนสูงขึ้นด้วยเปลวเพลิงที่มีความรุนแรงเนี่ยอย่างเหนือชั้นด้วยพลังของเคียวไดแม็กได้ก่อรูปร่างเป็นปีกครับซึ่งปีกนี้เนี่ยมีความร้อนมากกว่าแมกมาและโจมตีด้วยการเผาผลาญศัตรูโดยมีท่าโจมตีสุดโหดที่ชื่อว่า G-Max Windfire นั่นเอง ซึ่งเจ้าท่า G-Max Windfire เนี่ยเป็นท่าที่ไม่เพียงแค่สร้าง damage อันรุนแรงให้แก่ศัตรูเท่านั้นครับ มันยังสามารถใช้กับโปเกมอนที่ไม่ใช่ประเภทไฟได้อีกครับ โดยโปเกมอนที่ไม่ใช่ประเภทไฟเนี่ยจะได้รับ damage ต่อเนื่องมากถึง สี่ turn เข้าด้วยกัน โดยผู้ที่ใช้ลิซาด้อนในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนไกลครับ มีแค่คนคนเดียว คุณแดนดี้ที่ได้คุมกำเนิดมานัดต่อนัดแล้ว ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยก็คงจะหมั่นไส้ที่เจ้ามังกรตึกเนี่ยดันเป็นประเภทมังกรฉะนั้นก็เลยได้ทำการเสยมังกรตึกอย่างดิวลันดอนทิ้งไป หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือหมั่นไส้เจ้าลิซาด้อน X ที่มีธาตุมังกรครับก็เลยจัดการตบทิ้งไปเหมือนกันครับผม โดยได้ทำการตบเจ้าอารันเนี่ยให้เลิกห้าวเลยล่ะครับแต่ถึงเก่งยังไงเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยก็แพ้ให้แก่พระเอกของเราอย่างซาโตชิไป ด้วยพลังแห่ง teamwork flashback เข้าไปย้อนอดีตของปิกาจูหันมาสวนกับเจ้าลิซาด้อนน็อกเอาท์ไปในที่สุด และนี่ก็คือสรุปทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าลิซาด้อน X Y Z แล้วก็เออ A B C D E F G เฮ้ยไม่ใช่ และนี่ก็คือสรุปทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้าลิซาด้อนฮะ เป็นยังไงบ้างครับชอบกันไหมเอ่ยครับ โดยข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยเป็นข้อมูลที่หาจากเว็บต่างๆ หลายๆเว็บเอามารวมๆกัน ซึ่งเป็นยังไงบ้างครับชอบกันไหมเอ่ยในตอนนี้เนี่ยเสียงของผมเปลี่ยนไปมากของมากๆเลยครับด้วยความที่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมเป็นหวัดค่อนข้างหนักครับผมแล้วก็เออพอเป็นหวัดแล้วเนี่ยก็ไปกินของเย็นเลยพวกนี้ด้วยอาการเลยหนักกว่าเดิมครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าเสียงของผมเพี้ยนไป หรือว่าเสียงของผมอยู่ดีๆเนี่ยก็แหบไปก็ขออภัยด้วยกันเดี๋ยวผมรอผมหายก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยไว้เท่านี้แล้วกัน ผมก็น่าจะลงคลิปนี้ในวันที่ ยี่สิบหก ครับผมมาเป็นว่า delay ไปหนึ่งวันก็ขออภัยด้วยละกันแหะ Merry Christmas ครับผมเออสุขสันต์วันสงกรานต์เอ่ยไม่ใช่ สุขสันต์วันเกิดเอ่ยไม่ใช่ สุขสันต์วันคริสต์มาสครับขอให้คริสต์มาสปีนี้เนี่ยเป็นคริสต์มาสที่ดีแบบคริสต์มาสหรือคริสต์ปีอะไรพวกนี้ครับ โอ้ยเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย see you.